นายวีรพลคำสมบูรณ์นะครับการค้าภายในจังหวัดสมุทรปราการกล่าวว่าสำนักงานการค้าภายในจังหวัดสมุทรปราการนะครับกำหนดจัดงานมหกรรมสินค้าราคาประหยัดตามโครงการลดค่าครองชีพไทยช่วยไทยระหว่างวันที่นะครับสามสิบสิงหาคมถึงหนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ณ ลานหน้าศาลาการจังหวัดสมุทรปราการภายในงานนะครับจะมีการจำหน่ายสินค้าที่ใช้ในครัวเรือนและสินค้าที่จำเป็นต่อการครองชีพคุณภาพดีราคาถูกจากโรงงานโดยตรงสำหรับการจัดงานดังกล่าวนะครับเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันที่สินค้านะครับมีการปรับราคาขึ้นและยังเป็นการช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนรวมทั้งนะครับยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศจึงขอเชิญชวนผู้สนใจนะครับเลือกซื้อสินค้าราคาถูกได้ตามวันเวลาและสถานที่ดังกล่าวครับ
สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ